สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ เราจะมารีวิวแกะกล่อง iPhone XR นะครับ หรือว่าบางคนก็จะเรียกว่า iPhone XR นะครับ ส่วนตัวผมนะฮะจะเรียก XR จะง่ายกว่านะครับ ซึ่งรุ่นนี้เป็นรุ่น หกสิบสี่ กิกนะครับ โดยรุ่นนี้นะครับ จะมีรุ่น หกสิบสี่ กับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะครับ ซึ่งเราไปซื้อที่ห้างมาบุญครองมานะครับ โดยเราซื้อเคสมาด้วยนะฮะเนี่ยครับ iPhone XR นะครับ ซึ่งเครื่องที่เราซื้อมานะครับ เป็นเครื่องศูนย์นะครับ ดูยังไงนะครับว่าเป็นเครื่องศูนย์หรือเครื่องหิ้วนะครับ ก็ให้ดูที่บริเวณใต้กล่องนะครับนี่ครับ จะพบว่านี่ครับ มีภาษาไทยด้วยนะครับนี่ครับ แสดงว่าเป็นเครื่องศูนย์นะครับ สามารถเคลมที่ศูนย์ได้นะครับนะครับ รุ่น iPhone XR นะครับ หกสิบสี่ กิกนะครับ ซึ่งรุ่นนี้เป็นรุ่นปี สองพันสิบแปด นะครับ โดย iPhone รุ่นนี้นะครับ จะอยู่ที่ระดับสูงกว่า iPhone สิบ นะครับ หรือว่า iPhone สิบ นะครับ แต่อยู่ระดับต่ำกว่า iPhone สิบเอ็ด นะครับ เราก็จะมาแกะกล่องดูเลยนะครับ นี่ครับ ซึ่งกล่องตรงนี้นะครับ ของผมนะฮะ ก็คือได้แกะมาจากที่มาบุญครองแล้วนะครับ จะมารีวิวให้ดูเฉยๆนะครับว่าในกล่องเขาแถมอะไรมาให้บ้างนะครับ นี่ครับ เปิดออกมาก็จะเป็นกล่องนี่ครับ นี่ครับ iPhone นะครับ สังเกตว่านะครับ จะมีกล้องหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็อันนี้แฟลชนะครับ ส่วนข้างล่างก็จะมีลำโพงสองตัวนะ สเตอริโอนะครับ อันนี้พอร์ต Lightning นะครับ จะสังเกตว่าจะไม่มีปลั๊ก สามจุดห้า มิลสำหรับหูฟังนะครับ นี่ครับ สีดำนะครับ ตัวนี้รุ่น หกสิบสี่ กิกนะครับ นี่ครับ เปิดออกมาอีกเรื่อยๆนะครับ ก็จะเป็นตรงนี้ครับ ที่ชาร์จแบตนะครับ ตรงนี้ระบบรุ่นนี้เป็น fast charge นะครับ แต่ว่า Apple ยังแถมตัวชาร์จ หนึ่ง แอมป์มาให้นะครับ ไม่มีตัว fast charge มาให้เหมือนยี่ห้ออื่นนะครับ แล้วก็จะมีหูฟังนะครับ เห็นครั้งแรกนึกว่าเป็นหูฟังไร้สายนะครับ แต่เข้าจริงๆนะครับ นี่ครับ เป็นหูฟังมีสายเหมือนกันนะครับ ตัวนี้คือพอร์ต Lightning นะครับสำหรับเสียบหูฟังนะครับ อย่างนี้ครับ ซึ่งจะเป็นปัญหานะครับสำหรับคนที่มีหูฟังยี่ห้ออื่นนะฮะ จะเสียบฟังไม่ได้นะครับ แล้วก็แก้ปัญหาโดยการซื้อสายนี้ครับ สายเชื่อมต่อนะครับ มันทำงานยังไงนะครับ ก็เสียบเข้าตรงพอร์ต Lightning ของ iPhone นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เสียบกับหูฟัง สามจุดห้า มิลนะครับ ก็จะฟังหูฟังอื่นได้นะครับ หูฟังผ่านไปนะครับ ก็จะเป็นสายชาร์จนะครับ เนี่ยครับ เป็นระบบ Lighting Mode นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเปิดเครื่องดูนะครับ นะครับมาแล้วครับ สังเกตว่ารุ่นนี้นะครับ จะไม่มีปุ่มโฮมนะครับ ใช้สแกนใบหน้าอย่างเดียวนะครับ กล้องตัวเดียวก็ถ่ายภาพสวยเอาอยู่นะครับ เนี่ยครับสำหรับเคสที่เราซื้อมานะครับ เคสตรงรุ่นนะฮะ iPhone XR นะครับ นะครับ ก็สวยดีนะครับ ถามว่าทำไมซื้อ iPhone XR นะครับ เพราะว่ารุ่น iPhone XR จะมี iPhone เอ็กซ์ เอส แล้วก็ เอ็กซ์ เอส Max แล้วก็ iPhone สิบเอ็ด นะครับ รุ่นที่กล่าวมาสักครู่ก็แพงไปนะครับ ส่วนถ้าจะไปเล่น iPhone สิบ หรือ iPhone สิบ ซึ่งต่ำกว่า ระดับต่ำกว่าลงไปนะครับ ก็น่าจะล้าสมัยไปแล้วนะครับ ก็เลยซื้อ iPhone XR นะครับ หน้าจอเต็มนะ ไม่มีปุ่มโฮม ขอจบรีวิว แกะกล่อง iPhone XR เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ